ผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่ทาง เอ เอส Play ครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลเมืองไทยคัพนะครับสองที่เดินลงมานี่คือ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ
กองหลังสี่คนนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเนมาติจับคู่กับปริญญาอูรักษาประตูเป็นจิรวัตรวังตพันธ์นะครับคู่เซนเตอร์
เริ่มกันก่อนนะครับ ในชุดเก่งสีน้ำเงินครับวิ่งก่อกวนแนวรับคู่เซนเตอร์แล้วลูกนี้หลุดมาที่ติพัฒน์หลุดเดี่ยวมายิงโอ้โหเฉียวเสาออกไปครับมาที่อีฟานอีฟานครอสเข้าไปโดนมงสกัดแถวสองเอ้าบอลมาเข้าทางครับจวดแล้วให้มาไปไบโยเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้
ไม่ล้ำหน้าเมทัศน์มงสกัดแล้วมาติดเนมาติครับบอลกระดอนไปเข้าทางแฮร์ริสแฮร์ริสกระจายมาให้
บอลนะครับลงมาเล่น
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นธนาธรจันเพชรนะครับสองผู้เล่นสำรองของ
ยิงลูกนี้อ้าวบอลตกพื้นครับแต่ว่าจิรวัฒน์นี่รับกระชอก ยังได้อยู่ธนาธรยิงอัดเข้ามาแล้วจิ้มจังหวะนี้ชินวัฒน์เอาผ่านหน้าปากประตูไปครับโอ้โหบอล เอาละครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้มีโอกาสมัสนากายิงหมดไปครับโอ้โห ไม่ถึงสิบหลาหรือเปล่าแล้วครอสเข้ามาจังหวะนี้ปัดออกมาได้ครับแล้วตีลังกายิงโอ้โห ของปริญญาครับปริญญาเติมเข้ามาเองแล้วยิงไกลลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับมงเช็ดลูกนี้เบนเดวิส ไบโยกระดกมาเอาแล้วครับนนทพัฒน์หลุดเดี่ยวแตะแล้วโดนจิ้มลูกนี้ แล้วมาถึงไบโยยิงซ้ำอ้าวแล้วครับ สองศูนย์ ปิดกล่องไปเลยครับลูกนี้
แล้วบอลมันเนี่ยลึกมากระชอกมาครับเข้าทางของบรูโน่ไบโย ก็แปลง่ายๆเข้าไปเลยครับ
ไทยหายใจหายคอคล่องขึ้นหน่อยแล้วจบเกมเลยครับ